สวยเก่งส่องรายได้มายด์ - ณภศศิ ยูทูบเบอร์คนดังเสกเม็ดเงินไม่ธรรมดาค่ะ เป็นเน็ตไอดอลชื่อดังในยุคหนึ่งเลยทีเดียวค่ะสำหรับมายด์ - ณภศศิ สุรวรรณหรือมายด์ อุทัยทิพย์สาวหมวยสุดแซ่บที่ก่อนหน้านี้ค่ะถูกชี้เป้าว่าเป็นดาราสาวมอน้ำแดงเดากันว่าเป็นสาวคนใหม่ของหนุ่มสงกรานต์ เตชะณรงค์นั่นเองค่ะ สำหรับสาวมายค่ะเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่มากความสามารถนอกจากจะมีงานในวงการบันเทิงแล้วยังมีธุรกิจส่วนตัวและเป็นยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่ามายด์ - ณภศศิช่องของเธอมีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 13,900 และแน่นอนนะคะว่าช่อง YouTube ของเธอสามารถสร้างรายได้ในแต่ละเดือนด้วยค่ะทางเว็บไซต์นกอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้วิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกมีรายได้โดยรวมต่อเดือนประมาณ159 บาทรายได้โดยประมาณของแต่ละวิดีโออยู่ที่ 2,005 บาทช่อง YouTube ของมายเองเพิ่งเปิดได้ไม่นานแต่รับรองว่าหลังจากนี้จะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ